ง่ายครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุด ตั้งแต่ไปบ้านไม่ได้สตาร์ทเลยอ่ะ ก็กุญแจไม่มีกุญแจผมเขาเอาไปหมดแล้ว ไม่รู้อยู่ไหนดอกจริงด้วย ดอกจริงอ่ะ ดอก อยู่กับลูกพี่นุ่น รอเทเลอร์ครับไป210เดี๋ยวผมเอาไอ้คันนี้ไปง่ายของผมเอาของพี่มนต์รถพี่ตาลมาง่ายมั้ง แม่นปะ โอ้ยรับตัวเดียวสบายเลยคันนี้พี่ยาว แตกสองกัน <laughs> ไหนหางอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยว เอาใส่หางกันครับมึง เอาไปเฮ็ดงานข้างนอกมาเลี้ยวไม่ได้เนาะเลยถอดหางออก นี่ ใช้กับว่ายากนะครับ ต้องเตรียมให้พร้อมพริกน้ำ นี่ครับหาง รถไถ อันนี้ล้อเทรลเลอร์ ไปเดี๋ยวขยับรถกันครับ ออกกันเบิดครับผมรถไถก็ออกคือกันเนาะรถไถไปล้อดัน คันนี้เป็นตักครับ210 210กับ210ตักคู่กันครับแต่อีกคันนึงเป็น HITACHI เนาะคันที่ผมขับไป ล้อเทรลเลอร์อยู่ครับแต่ของผมเอา คันเหลืองเนี่ยครับง่าย เพราะว่า วิ่งข้างใน ถนนส่วนบุคคลเนาะบ่เป็นอย่างครับแต่ว่าคันนี้เอาคันเหลืองใหญ่ไปบ่ได้วิ่งออกถนนหลวงเดินโดนครับ นี่ เอาเดี๋ยวไปรอรับชมพร้อมกันเลยครับ ขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานครับ มาถึงแล้วครับผมหน้างานเนาะสูงอยู่นี่พี่น้อง คัดตรงนี้เดี๋ยวคัดลงบ่อกัน มารถไถมาถึงครับแต่ว่าแมคโครเดี๋ยวไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวกลับไปเอา200เอานี่ลงกันนะครับ ถอยไฮเลย4ไฮลงเลย แต่จะลุยกัน เป็นเดือนไปแล้วครับนี่ 7-8 หมื่นคิวเนาะพี่น้องแล้วมันจะมีบ่ออยู่ครับไอ้ตรงที่ยาวหกเนี่ยจะถมบ่อกัน แล้วก็อีกลูกนึงข้างในเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง นี่มาถึงแล้วครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนลงให้เบิ่งนะครับ บ่มีเวลาครับ ที่ปรับแปลงนี่แหละครับผม ปรับแปลงนี่เนาะ ระดับเดียวกันกับพื้นล่างข้างล่างพุ่นเลยครับฟังพุ่นครับ สูงอยู่ครับนี่ประมาณ มีมองสูงมองต่ำเนาะ ครับผม ไปลุยกันเลยครับว่ามีเวลาถ่ายตอนลงให้เบิ่ง นี่ครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเจาะร่องน้ำกันนะครับ หาทางน้ำกันครับผม นี่ เป็นบ่ออยู่ แล้วก็มีพูนครับตรงเท่าแก่เดินอยู่พุ่นขาวๆพุ่น พุ่นครับ เป็นบ่อเนาะ เดี๋ยวจะเจาะมาลงรวมกันอยู่นี่ครับ นี่มารวมอยู่นี่แล้วก็จะสูบ ออกไปข้างนอกครับถึกล้างพอดีครับ ไปน้ำล้าง รถไถก็มาละ เหลืออีกคันนึงครับเหลือ SUMITOMO 210พี่มนต์กำลังมาครับ ง่ายมาจากอูเลยจากบ้านเลยครับอันนั้นนะ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับมันมีอีกบ่อหนึ่งอยู่ข้างในพุ่นครับเดี๋ยวจะเจาะบ่อในพุ่นละมา ครับผม ก่อนอื่นก็ขุดล้างน้ำกันเนาะครับผม จะถมบ่อนี่ครับต้องสูบน้ำออกครับ นี่ครับบ่อข้างหน้านี่ครับ นี่ครับ ขุดไปลงข้างหลังพุ่นแล้วครับไอ้เป็นรางคัตเตอร์เนาะ เป็นรางน้ำเขา เดี๋ยวจะตั้งเครื่องสูบครับสูบ ไม่ต้องขุดเลิกปานใด แค่เฮ็ดไอ้เป็นร่องน้ำให้น้ำมันไหลไปเฉยครับ โอ้ดินแข็งครับผม หัวสั่นหัวค้อนเลยครับ ดินแข็งแห้ง มาแล้วครับผมตัวซอยเนาะ SUMITOMO 210ครับ ง่ายไก่ต้องใส่หัวลากครับ นี่ครับผมล่องน้ำเขาครับ 210กับ210ปะทะกันครับผม นี่แหละที่สูบจากบ่อครับออกมานี่ครับนี่ที่เฮ็ดแนวไปหาพี่มนต์นี่แหละครับ HITACHI 210รถไถก็ ดันทางก่อนครับ ดันทางรอเนาะเตรียมงานไว้วิ่งมืออื่นครับผมมื้อนี้ก็ที่ได้ขุดร่องแล้วก็เอา พญานาคสิ่งลงครับท่อสูบน้ำเนาะ นี่เดี๋ยวเอากุญแจ คูโบต้าไปให้เขากัน ได้ไอ้ที่วางรองเท้าสวยเลยครับคันนี้ ของ HITACHI ครับเป็นแถมมาเนาะเป็นแถมมาให้ ก็ดีกว่าบ่มีครับ เอ๊ะเสียงที่เป็นอืออืออือสั่น อ๋อเฮ็ดทางน้ำลง โอ้ยเฮ็ดทางข้ามครับ เดี๋ยวถามมันกันเฮ็ดหยังนี่ เป็นหยังเนี่ย10 ล้อวิ่งลงนี่บ่ อ๋อ เฮ็ดทางข้าม ไปต่อครับ SUMITOMO 210 ไปเอาไปเรียน HITACHI เอาคนละ 7E ครับ 6G เหมือนเดิมครับผม ครับหลายคันหลายกันหลงลืมไปเบิดเลยล่ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมล้างน้ำพี่น้อง นี่ ไปพูนเฒ่าแก่อยู่พุ่นครับกับพี่มนต์เขาเครื่องลงไปแล้ว ท่อพญานาคลงแล้วนะครับนี่เป็นหักมุมหน่อยหนึงครับ ไปจะพาไปเบิ่งกันครับ โอ้ นี่ ไหลบ่เนาะต้องไหลอะเนาะพี่น้อง โอ้ สะดุด ลึกอยู่ด้วยครับนี่เมตรกว่า ดินมันสูงครับ กำลังที่ทำการแสดง โอ้พ่วงแบต เหล็กกันหลายอยู่ครับข้างล่างนี่ น่าจะเป็นพวก ก่อสร้างเก่าบ่อยู่นี่ <coughs> ไงเดินไกลไรก็ได้ เริ่มทำการแสดงแล้วครับผม เลย มาแล้วครับ โอ้ ไหลแล้ว ไปเบิ่งกันเพราะไหลมันที่ไหลวะ โอ้ผ่านครับไหลใช่สลุย ไหลแล้วครับผม เจอเครื่องแบบนี้แป๊บเดียวครับก็แห้งครับ มาแล้วครับผมน้ำ มาแล้วครับมาแล้วครับ เตรียมตัวลบเดี๋ยวบัดนี้ เอาวัดมาแล้วครับมาลากมาแล้ว ลงล้างครับ โอ้ย วิ่งไปวิ่งมาเมื่อยเลยครับผมนี่มีอีกบ่อหนึ่งฝั่งนี้ครับเดี๋ยวเปิด พี่บนกำลังเปิดอยู่ เปิดให้มันไหลรวมกันเนาะ บ่อบ่ลึกหรอกครับเดี๋ยวสูบแล้วก็เดี๋ยวเอาดินลงไปถม แล้วก็ถมเสร็จแล้วก็จะได้คัดดินออกเนาะ น่าจะมีป่าอยู่ครับนะมันเป็นบ่อเก่า น้ำใสจริงๆเลยครับใสจริงๆมองทะลุพื้นข้างล่างเลย มาเบิ่งมนดิ โอ้ยย่านจะปุงกี่เพื่อน ปลาขึ้นอยู่ แหวกแล้วแหวกแล้ว นี่อีกบ่อหนึ่งครับที่เปิดให้ทะลุกันมานี่แหละ เอาคลิปนี้ก็เจียไว้ซ้ำนี้กันครับพี่น้องครับเดี๋ยวเลิกงานแล้วเดี๋ยวจะรถเก็บแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับผม ไว้พอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมื้ออื่นที่เห็นอย่างเดี๋ยวจะให้ถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งครับผมสวัสดีครับ